โรงเรียนบ้านดู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลสถานศึกษา สถานที่ตั้ง บ้านดู่ หมู่ที่ 2 ตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหาร นายอภิศักดิ์ สวัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู คณะครูและบุคลากรจำนวนทั้งหมด 13 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 9 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 116 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 10 ห้อง ประกอบด้วยชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 25 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 91 คน อัตราส่วนครูและนักเรียน ชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 1 ต่อ 13 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 1 ต่อ 9 คน การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาปฐมวัย 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.5 การนิเทศครู และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ 2.9 กระบวนการเฝ้าระ วัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ปฐมวัย 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รางวัลความภาคภูมิใจ การแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลงนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาที่ 1-6 รางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 69 รางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 และรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 72 การแข่งขันขับขานประสานเสียง ระดับชั้นประถมศึกษาที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาที่ 6 รางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 71 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 72 การแข่งขันประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุธรรมชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาที่ 6 รางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 72 การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 72 รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านดู่ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2566 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 โรงเรียนบ้านดู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ